สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเรือดำน้ำแบบวางอย่างนี้สวยๆมีด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดขอไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดกดแล้วก็กดหัวใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาซิ่งกันเลย
ว้าว ว้าว มันทำอะไรได้บ้างอะเลี้ยวขวาได้ไหมคะ
เลี้ยวขวาได้ เลี้ยวซ้ายก็ได้ด้วย
ว้าว
ตรงไปสิ
ว้าว ว้าว เบาๆ
วิ่งเอาเอา
พังหรือยังอะ อะระวังบ้าระวังนะคะ
มันไม่มีที่เบรกอะมัน
อ่ะจบการรีวิวแค่นี้ค่ะ อันนี้หนูซื้อจากที่ไหนคะ
ซื้อจาก Lazada ค่ะ ว้าว
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่คะหกร้อยกว่าบาทค่ะ
หกร้อยกว่าบาท
อ่าโอเคค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะบู
อย่าลืม อย่าลืมจำชื่อใครนะคะ
มิลิตาบ๊ายบาย
อ่ะอีกทีค่ะ หันมาสวัสดีค่ะก่อนว้าย